สวัสดีครับ
สวัสดีครับชมรมดนตรีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ครับวันนี้เรามาดำเนินกิจกรรม We are Singing จะมาเล่นดนตรีในบทเพลง
เราเป็นหนึ่งเดียวครับ
สมาชิกวงประกอบไปด้วย
สวัสดีครับร้องนำครับต้าครับจากช่างภาพการแพทย์ครับ
สวัสดีครับ ผมแม็กครับจากทีมที่เกิดเหตุครับ
สวัสดีครับต้อมครับเล่นกีตาร์จากไอทีครับ
สวัสดีครับออสครับมือกลองครับกองค้นหาครับ
สวัสดีครับตีครับจากกองมาตรฐานครับกีตาร์อีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผม
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จิตไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชนเราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชนเราจะเป็นหนึ่งเดียว จับมือไว้และก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชนเราจะเป็นหนึ่งเดียว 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 สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ